ชายคนหนึ่งกำลังนัดเจอกับคู่หมั้นเขายืนรออยู่ที่หน้าต่างโรงแรมอย่างใจจดใจจ่อ ทันใดนั้นเขาเห็นแฟนสาวของเขากำลังกอดกับเจ้าของบริษัท ชายหนุ่มโกรธจัดขว้างแหวนหมั้นทิ้งจากนั้นก็เดินจากไปด้วยหัวใจที่แตกสลาย จากนั้นเธอโทรหาเขาตามนัดหมายแต่เขาไม่รับสายจากนั้นทั้งคู่ขาดการติดต่อ เวลาผ่านไป2 ปีชายคนนั้นได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการแต่เขายังคงคิดถึงเธอเสมอ วันหนึ่งขณะเขากำลังทำงานอยู่ในห้องจู่ๆคู่หมั้นเก่าเดินเข้ามากอดเขาทำแบบนี้ไม่ดีเดี๋ยวเจ้าของบริษัทเห็นจะไม่ดีนะทำไมล่ะฉันคิดถึงพี่มากที่ผ่านมาฉันติดต่อพี่ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับเราทั้งคู่ ทันใดนั้นเจ้าของบริษัทเดินเข้ามาแล้วพูดว่านี่คือลูกสาวคนเดียวของฉัน ชายหนุ่มถึงกับช็อกกับเรื่องราวที่เข้าใจผิดมาตลอด เมื่อคืนฉันเพิ่งโดนขอแต่งงาน อะไรนะ พี่มันโง่เอง ให้โอกาสพี่ได้ไหม ฉันปฏิเสธเขาไปแล้ว มันสายไปหรือยัง ยังไม่สาย สุดท้ายพวกเขาก็กลับมาเข้าใจกันอีกครั้ง ฝากกดติดตามช่องเล่าทุกเรื่องด้วยนะคะ